Promotion แลกซื้อสินค้าราคาพิเศษประจำเดือนเมษายน ซื้อสินค้าครบ 1,500 PV ต่อ 1 ใบเสร็จ รับสิทธิ์แลกซื้อสินค้าดังนี้ Activite ราคา 279 บาท น้ำแคนเบอรี่ 199 บาท น้ำหอม Giffarine Signature กลิ่น Smartness 329 บาท น้ำหอม Giffarine กลิ่น Must Have และ Sweet Blossom ราคา 790 บาท EGCG 209 บาท กลูตา Amino Acid Mix 519 บาท ไฟโตไฟเบอร์ 279 บาท และเครื่องฟอกอากาศในรถยนต์รุ่น HM8510 ราคา 1,900 บาท ซื้อสินค้าครบทุก 1,000 PV ต่อ 1 ใบเสร็จ รับสิทธิ์แลกซื้อสินค้าดังนี้ค่ะ Endowise UV Body Lotion แลกซื้อ 169 บาท น้ำทับทิม 190 บาท Orisa E 229 บาท Super Lashes Mascara 189 บาท Glamorous Super Black Auto Eyeliner 129 บาท Black Glamorous Liner 179 บาท Ceramide 219 บาท Rose White Drink 395 บาท เอสเปโตแชมพูราคา 139 บาท เอสเปโต conditioner ราคา 139 บาท และน้ำมันปลา 4X 1,000 มิลลิกรัม 30 แคปซูล ราคา 209 บาท ซื้อสินค้าครบ 500 PV ต่อ 1 ใบเสร็จ รับสิทธิ์แลกซื้อสินค้าดังนี้ค่ะ กลูตาคาคูมา CE 199 บาท อีสเลสเครื่องดื่มรสพีช 209 บาท แอสตาเซรามายผสมน้ำทับทิม 159 บาท เครื่องดื่มคอลลาเจน SOP 259 บาท เครื่องดื่มคอลลาเจนพลัสซิงค์ 189 บาทกามูลัสบูเต้ Wrinkle Filler Cream 109 บาท Face Contour Applicator 369 บาท อาบาโลนคอลลาเจนไฮยา Face Serum 249 บาท อาบาโลนคอลลาเจนไฮยา Eye Serum 189 บาท Endowise After Sun for Face 89 บาท Endowise After Sun for Body 119 บาท ไฟโตสเตอรอล 399 บาท น้ำพริกเผา 35 บาท ซิติแม็ก 179 บาท แผ่นสมุนไพรขจัดคราบฟัน 59 บาท สเปรย์แต่งผมเอสเปโต้ 165 บาท เอสเปโต้ Smoothing Serum 379 บาท และ Zinc and Collagen 159 บาท โปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้เท่านั้นนะคะ